หรือว่า player
โอ้ยห่วงใจใจจอยอยากจะรู้นะตอนนี้นาทีนี้ตัวเธอนั้นจะเป็นเช่นไร
ตั้งเป้าไว้ 3 ไม้นะพี่นะตั้งเป้าไว้ 3 ไม้นะอ่ะพี่แอนนาพี่น้ำฝนพี่ชมพู่พอแล้วนะ
คิดถึงกันอยู่ไหมห่างไกลแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่า
อ่ะใครที่ตั้งเป้าได้กำไรตามเป้าแล้วจะหยุดได้เลยนะ
ไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงก็มีแค่เธอคนเดียวที่ฉันยังเป็นห่วง
อ่ะขออีกไม้เดียวเท่านั้น ขออีกไม้เดียว ไปน้ำเงิน ใครไม่มั่นใจสามารถส่วนได้เลยเปิดมาเราหน้า7แล้วโอ้โหเรา 3 แต้มเขา 2แต้ม
เอาไว้คอยปกปักไม่ให้ใครทำร้ายวันหนึ่งจะหายไปคงอยู่ไม่ไหวทำอย่างไรตอนนั้นฉัน
โค้งไป โอเค เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เปิดไมค์แล้วมันก็ไม่มีเสียงไมค์ขึ้น
คนใจสามเธอพูดแค่คำว่าเธอน่ะแค่หยอก
อันนี้ไมค์ขึ้นแล้วนะต้องได้ยินนะ อ่ะใครที่เข้ามาแล้วมาที่ค่าย sexy บาคาร่าเดี๋ยวเราพี่ๆเข้ามากันสักครู่เด้อ
แล้วใจเราต้องทำอย่างไรเธอมาทำอย่างนี้แบบนี้คิดว่าเฟี้ยวหรือไงก่อนจะไป
อ่ะเรามาที่ห้องบาคาร่า5ไหม
มีความในใจจะบอก
บาคาร่า 5 B5
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอฉันไม่ต้องการรักที่เธอบอกเธอก็แค่หยอกฉันไม่ได้รักกันจะเรียกอ้วนทำไม
บาคาร่า 5นะบาคาร่า 5นะ B5 น้ำเงินไหม ออกแดงเฉย จะมาตามให้คู่นะมาแดงเฉย
รักจอมปลอมแต่บอกคิดถึงได้โคตรเปลืองพ่อเธอเป็นนักการเมืองหรือไง
แป๊บหนึ่ง
ที่ฉันพูดตอนนี้เวลานี้ไม่ได้แค้นอะไรช่วยเก็บคำว่ารักของเธอคืนไปเอาไปให้แม่เธอดีกว่า
เจอแต่ 405 อุ้ยห้องนี้นมสวยมากดูถ้าไม่เข้ามาดูนี่พลาดเลยนะ ดูสิ อ้าวเปลี่ยนแล้ว
เจียวแล้วมาเจียวจ้ำจึกเธอมาทำให้นึกถึงเธอทุกคราเจียวแล้วมาเจียวจ้ำจึกเธอมาทำให้นึกถึงเธอทุกคราเธอทำฉันมีความหวังก็เธอแค่ความหวังกลับกลายเป็นฉันที่มีน้ำตา
โอ้โหเขาไพ่เป็นอะไรไม่รู้นี่
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอฉัน
เอาไปที่ผ่านก่อนพี่ผ่าน
ไม่ต้องการรักที่เธอบอกกับเธอก็แค่หยอกฉัน
ตอนแรกจะไปน้ำเงินนะ
ไม่ได้รักกันจะเรียกอ้วนทำไม
เขาไปให้ไปทางของแดง
รักจอมปลอมแต่บอกคิดถึงได้โคตรเปลืองพ่อเธอเป็นนักการเมืองหรือไง ที่ฉันพูดตอนนี้เวลานี้ไม่ได้แค้นอะไรช่วยเก็บคำว่ารักของเธอคืนไป
อ่ะน้ำเงิน1 แต้มนะพี่บุตรนะพี่กราฟนะโอ้โห
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอฉันไม่ต้องการรักที่เธอบอกกับเธอก็แค่หยอกฉันไม่ได้รักกันจะเรียกอ้วนทำไมรักจอมปลอมแต่บอกคิดถึงได้โคตรเปลืองพ่อเธอเป็นนักการเมืองหรือไง
ถ้าเป็นน้ำเงินก็โดนอ่ะ อ่ะเดินต้องแปะเฉย อ่ะไม้นี้ไปแดง ไปที่แดงหรือว่าแบงเกอร์
ที่ฉันพูดตอนนี้เวลานี้ไม่ได้แค้นอะไรช่วยเก็บคำว่ารักของเธอคืนไป
ติดเสมอติดโบนัสไปด้วยนะจ๊ะไม้แรกของรอบนี้นะ อ่ะขอให้ไหลยาวไปเลย
และช่วยเก็บความคิดถึงไปให้ไกลๆเอาไปให้แม่เธอดีกว่า
ห้องไหนพี่มะนาวบาคาร่า5 ทันไหมโอ้โห แล้วเข้ามา ปล่อยหมวยเล่นไปก่อนตั้ง2รอบนะ อ่ะเปิดมาเขาหน้า9เรา ป๊อก8เราป๊อก8เขาป๊อก อ่ะ
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไป
ไม้แรกเส้นเจ้าที่กันไปก่อนนะ
พ่อเธอฉันไม่ต้องการรักที่เธอบอกกับเธอก็แค่หยอกฉัน
ใครที่ไม่ทันก็ดีใจด้วยนะ ตัดขึ้นน้ำเงินเฉย
ไม่ได้รักกันจะเรียกหวนทำไมรักจอมปลอมแต่บอกคิดถึงได้โคตรเปลืองพ่อเธอเป็นนักการเมืองหรือไง
อะไรนี่ย้ำแดงไป
ที่ฉันพูดตอนนี้เวลานี้ไม่ได้แค้นอะไรช่วยเก็บคำว่ารักของเธอคืนไปเอาไปให้แม่เธอดีกว่า
ไปที่แดงหรือว่าแบงเกอร์ พี่เทพไปแดงพี่นัทไปแดงจัดไป เปิดมาเราหน้าโกงเขาหน้า6และเขา6แต้มเรา3แต้มจั่ว5เข้าดิโอเค
เธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
อ่ะ ใครไม่ทันไม้แรกแต่ทันไม้ 2 ก็ดีใจด้วยนะ
จะโอบกอดเธอ แม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ
เอาไปน้ำเงิน ไม้นี้ไปที่น้ำเงินหรือว่า player อ่ะอีเหมยกลับมาแล้วอีเหมยกลับมาแล้ว สงสัยปวดเยี่ยวหรือเปล่า
วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาเวลาจะ
เปิดมาเราหน้า 3 เขาหน้า 2และเรา 7แต้มเขา 2 แต้ม
มาก็หรือเปล่า
ก็ไป
วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรยังวันนี้ฉันคิดถึงเธอ
โอเค อ่ะบวกกันมาที่1ไม้นะพี่นะบวกกันมาที่1ไม้นะโอ้โหพี่มะนาว ถูกจังหวะนะเนี่ยบวก2ไม้เลยนะเนี่ยพี่มะนาวนะ
ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่ตัวมันอยู่ไกล
อันนี้ดูนี่พี่หนึ่งคนนี้นมสวย
เป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่
สวยไหม
เสมอ เธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป
เอาไปแดงพี่ตามเขาให้ปิงปองไป
ใจ
ไปที่แดงหรือว่าแบงเกอร์
เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปและไม่ว่า
ตั้งเป้าไว้3ไม้นะ
อะไร
ขอให้ปิงปองไหลยาว
อยู่ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย
อ่ะ
ให้เธอได้
เปิดมาเราหน้า3เขาหน้า9แล้วโค้งไปหมวย
เพราะเธอคือดวงใจ
อ่ะโอเคอย่าลดแต้มพอ โอเค อ่ะขออีก1ไม้ขออีก1ไม้เท่านั้นไม้นี้ไปน้ำเงิน ไปที่น้ำเงินหรือว่า player
ดวงใจใจเจออยากจะรู้นะตอนนี้นาทีนี้ตัวเธอนั้นจะเป็นเช่นไร
ตั้งเป้าไว้ 3ไม้นะพี่นะตั้งเป้าไว้ 3 ไม้นะอ่ะพี่แอนนาพี่น้ำฝนพี่ชมพู่พอแล้วนะ
คิดถึงกันอยู่ไหมห่างไกลแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่า
อ่ะใครที่ตั้งเป้าได้กำไรตามเป้าแล้วจะหยุดได้เลยนะ
ไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงก็มีแค่เธอคนเดียวที่ฉันยังเป็นห่วง
อ่ะขออีกไม้เดียวเท่านั้น ขออีกไม้เดียว ไปน้ำเงิน ใครไม่มั่นใจสามารถส่วนได้เลยเปิดมาเราหน้า7แล้วโอ้โหเรา3 แต้มเขา 2แต้ม
ไว้คอยผูกพักไม่ให้ใครทำร้ายวันหนึ่งจะหายไปคงอยู่ไม่ไหวทำอย่างไรตอนนี้นะฉัน
โค้งไป โอเค
เธอคิดถึงใคร
บวกกันมาที่3ไม้นะพี่ดาวบวกกันมาที่3ไม้นะ
เสมอ
เพราะเธอคือดว
เธอคือดว ใจเป็นดังความหวังและเป็นลมหาย
อ่ะเราตามเขาให้ปิงปองไปไหม
จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยน
ตามไปจนกว่ามันจะตัด ไม้นี้ไปแดง ไปไม้แถม
แต่ฉันไม่
แถมแล้วเด้อแถมแล้วเด้อไปแดง
เพราะว่าเธอคือดวงใจ
500 บาท
ฉันเหนื่อยมากไป
อ่ะพี่เจตัดเฉย
แล้วไม่ว่าเมื่อไร ยังได้รู้
เปิดมาเราหน้าโก๊กและเรา7แต้มเขา5แต้มจั่ว5เข้าโอเค
ให้เธอแนบอิงซบไหล
บวกกันมาที่4ไม้นะพี่นะบวกกันมาที่4ไม้นะ อ่ะไปน้ำเงินต่อ ไปที่น้ำเงินหรือว่า player
ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
เสมอยังไม่มาเลย อ่ะเราจะไหลไปจนกว่ามันจะตัดนะพี่หนึ่งนะไหลไปจนกว่ามันจะตัดนะอ่ะตอนนี้บวกกันมาที่4ไม้แล้วนะ อ่ะ เปิดมาเราหน้า5เขาหน้า9แล้วเรา1แต้มจั่ว8มาลูก เรา8หลัง จั่ว5ไปจั่ว5ไปโอ้โห อ่ะบวกกันมาที่5ไม้นะพี่นะบวกกันมาที่5ไม้นะ อ่ะไปต่อพี่ตามเขาพาปิงปองไปไม้นี้ไปที่แดง ไปที่แดงหรือว่า banker
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
ไม้นี้ขอเฉลี่ยติดโบนัสด้วยนะเผื่อว่าโบนัสมานะพี่นะ ไปแดง
สวย
ตอนนี้บวกกันมาที่5ไม้แล้วนะพี่นะบวกกันมาที่5ไม้แล้วนะ อ่ะเปิดมาไม้ที่6มาเปิดมาเราหน้า 7เขาหน้า 4แล้วอ่ะเราก็9 สวยงามครับผม
เป็นเพราะวาสนาคงไม่มีสูตรใหม่ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวัน
บวกกันมาที่ 6ไม้นะบวกกันมาที่6ไม้นะ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่ะย้ำไป
ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะ
ไปน้ำเงินหรือว่า player อ่ะไปที่น้ำเงินหรือว่า player นะพี่นะไปที่น้ำเงินหรือว่า player นะ
เด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า
จะถึง 8 ไม้ไหมจะถึง 8ไม้ไหม อ่ะไม้นี้ไม้ที่7ตอนนี้บวกกันมาที่6ไม้แล้วนะ
อีกไหม
อ่ะ เปิดมาลูกเปิดมาเราหน้า4เขาหน้า7และเรา7แต้มเรา7แต้มโอเค
ว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูก
สวยงาม บวกกันมาที่7ไม้นะพี่นะบวกกันมาที่7 ไม้นะโอ้โหสุดยอด
แต่บังเอิญ ของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องบอกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่
อะไรต่อพี่ไหลต่อไหลไปจนกว่ามันจะตัด ไหลไปจนกว่ามันจะตัดนะพี่นะไม้นี้ไปที่แดง
คนอื่นสวยในแอปมือถือ
ไปที่แดงหรือว่า banker
ของแท้
ติดเสมอติดโบนัสไปกันด้วยนะพี่นะไปที่แดงหรือว่า banker
ใครที่ว่าบ้านนอกกะตามเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้านรกแท้
ไม้ที่ 8 มาไหม
ไอ้บุย
โอ้โหเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะจัดโปรนะบวก8ไม้ติด เปิดมาเราหน้ากองเขาหน้า9แล้วจั่ว5เข้าจั่ว5เข้าโอ้โหเขา8หลัง เรา9หลังโอ้โหสภาพ โอ้ไม่ถึงนะบวกกันมาที่7ไม้โอเคพอพี่พอ อ่ะ น่าจะบวกกันทุกคนนะพี่นะรอบนี้น่าจะบวกกันทุกคนนะใครที่ได้กำไรเท่าไหร่ก็อย่าลืมสรุปกำไรให้ด้วยนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในรอบบ่ายสองเด้อในรอบบ่ายสองนะจ๊ะรอบนี้ไม่มีเสมอไม่มีเสมอขั้นเลยบวกอย่างเดียวนะบวกกันมาที่8ไม้เราไม่เอาเราเอา7ไม้พอนะพี่นะ <laughs> อย่าลืมสรุปกำไรให้ด้วยนะพี่เด่นนะพี่จันที่มาพี่หนูนา เพิ่งเข้ามาใหม่บวกกันบ้างไหมพี่บวกกันบ้างไหมสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็ถ้ายังติดขัดๆนะคะเข้าเล่นไม่ได้หรือว่า ฝากถอนไม่เป็นนะคะสามารถทักมาส่วนตัวได้เลยนะพี่นะสามารถทักมาส่วนตัวได้เลยนะพี่นะอ่ะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในรอบหน้าแล้วกันนะรอบนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะพี่นะวันนี้ไปแล้วพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่บ่ายสอง
ของเรามันได้